<laughs> ผมกลับมาแล้วกับ EP ที่ 4 ตอนนี้เนี่ยผมมี pylon ที่ warp ได้ประมาณ3 biome กันเลยทีเดียว มีทะเลทราย ทะเลทรายมี jungle มี jungle แล้วก็มีใต้ดินครับแน่ NPC Goblin ผมมาเรียบร้อยแล้วนะ ซื้อของหน่อยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ รองเท้าแล้วก็เวิร์กช็อป มีแค่นี้แหละกลับบ้าน กลับบ้าน แล้วผมก็จะมารวมเครื่องประดับเข้าด้วยกันนะเริ่มจากรองเท้าก่อนเลยมาแล้วก็นี่แล้วก็นี่โอ้โห ส่วนผสมกูไม่อธิบายด้วยกูเฟี้ยวก็ลูกโป่งครับนี่ นี่โอเค เดี๋ยวไปตีบวกด้วย ออฟที่ผม พูดไว้ออฟที่ผมเลือกก็คือ melee speed นะซึ่งใน EP ไหนไม่รู้เนี่ยผมบอกไปว่า จะออฟเอา defense ใช่ไหมเพราะว่าสาย melee ต้องเอาตัวไปกระแทกกับบอสต้อง defense เยอะๆหน่อยแต่ว่าผมอยากอินดี้ครับคือมันเฟี้ยวดีไงถ้าเราเล่นสาย melee โดยไม่ใช้ defense อะไปตีบวกครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยบอสบอสผึ้งกัน บอสผึ้งที่ biome jungle คือตอนแรกผมว่าจะปล่อยบอสผึ้งทิ้งไว้นะคือไม่สู้กับมันเพราะว่าของที่ได้จากมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่พอมาคิดดูอีกทีแล้วเนี่ย ผมว่าต้องฆ่ามันว่ะเพราะว่ามันมีโยโย่ใหม่ใช่ไหมที่เพิ่มมาใน 1.4.4 มันเอ้ยเดี๋ยวกูยังไม่ได้เตรียมยาเตรียมอะไรเลยโอ้โหมัวแต่พูดนี่ไงเราโอเคโอเคปามาปามาปามา โอเคอุ้ยเอ้ย fairy สวัสดีช่วยกันสู้หน่อยเร็ว fairy มากระแทกกระแทกกระแทกนี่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 มาดิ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 เออเอ้ยเจ็บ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 ไม่มีน้ำยา buff อ่ะ โอ้โหย มาปาบูมแมลงไปปาไปปาไปปาไป พอเข้าอยู่เว้ยพอเข้าอยู่เว้ยพอเข้าอยู่เว้ยมันบินมันบินมันบินมึงบินกูใช้ดาบมึงบินกูใช้ดาบมาดิมาดิกระแทกอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอเค มา ปาไปปาไปอูทำ damage ได้ทีละน้อยมาก โอ้โห กูเหลือจะเชื่อ มาสู้สู้สู้หรอสู้หรอสู้หรอกูเก่งนะ ฮึบเฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้ทุบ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 มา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 เลือด 2,000 ครับน่าจะโอ้เจ็บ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  ฮึบโอเค กระแทกมากระแทกกลับไม่โกงอึ๊บโอ้ยรัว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 โอเคโอเคบูมแมลงบูมแมลงฮึบ ฮึบ นี่นี่นี่ตีไปค่อยๆตีไปทีละ15ก็โอเคครับ <laughs> อย่าเพิ่งชนนะ มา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 ได้ไหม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 ฮึบอุ้ยหลบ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 อุ้ยรัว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 เหล็กในรัวมากเหล็กในรัวมากฮึบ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 อุ้ยอุ้ยแรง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 กระแทกกระแทกกระแทกโอ้อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยโอ้ยสู้ได้เว้ย โอ้ยน้ำตาจะไหลอะ fairy ว่าไงครับ ไหนมีอะไรให้ อุ้ยหัวใจ เต็มแล้วอะเปิดถุงบอส อุ้ยได้ โอ้โห ถ้ามึงจะลบขนาดนี้นะ ของที่ได้มาก็ถือว่าดีพอสมควรนะ เป็นดาบผึ้งแต่มันก็อาจจะไม่ดีเท่าดาบ jungle เรานะ เพราะว่า มันก็แค่เรียกผึ้งโง่ๆออกมานะ ออฟอะไรดี อ่ะ godly แล้วกันก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะ มา ขอลองหน่อยสิ มันจะ summon ผึ้งออกมาใช่ไหม ทุบหนึ่งที แค่นี้ เอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> นึกว่าผึ้งมากัดกูเองเถอะดูสิ่งที่ผมต้องจัดการลงทุนฆ่าบอสผึ้งเพื่อมาทำสิ่งนี้ครับ นี่ โยโย่ครับ damage 29นู่นเนี่ยโอ้โห ไอชี่นี่ damage 41เลยเหรอ ผมฆ่าบอสผึ้งเพื่อที่จะเอาโยโย่นี้มาสู้กับบอส skeleton ครับ เดี๋ยว โอ้ย เรามี accessory สำหรับโยโย่ไหม ผมจำได้ผมซื้อของชิ้นหนึ่งนี่จากไอตัว skeleton ใต้ดินน่ะ ซึ่งมันก็เป็นสายโยโย่อะ ผมจะเอาโยโย่สู้ใช่ไหมดังนั้นก็ ควรเอาถุงมือออก พื้นที่สู้ผมก็คล้ายๆกับพื้นที่สู้ Eye of Cthulhu เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมอยากลองนี่มากเลยอะอาวุธ melee เนี่ยมัน damage แรงมากๆเลย อยากจะเอาของออกหน่อยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสู้ทั้งอย่างนี้แหละโอ้ยโอเคโอเค ตัวนี้มันออกมาได้ buff ยาครับ summon มา ขอตีหน่อยขอตีหน่อยมือฮึบ64 64ฮึบฮึบ เอ้ยผึ้งก็ออกมาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราพังมือก่อนครับ มาเฮ้ยลืมเอา accessory ผึ้งมาปะเนี่ย มันจะได้ทำให้อะไรนะผึ้งตัวใหญ่ขึ้นและ damage แรงขึ้น นี่กูทุบหัวแม่งเลย <laughs> ทุบหัวด้วยแม่งเลยโอเค มา accessory ผึ้งกลัวไว้ไหนเนี่ย เอาแทนนี่ป้องกันกูไม่ต้องกูเฟี้ยวมานี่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  ทุบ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  ตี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 นี่มีโอกาสได้ผึ้งตัวใหญ่ฮึบฮึบตีตีตีโอเคตี ได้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 โอเคโอเคฮึบฮึบฮึบพัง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 ไหมพังไหมแตกสวยงาม ล็อกหัวได้เลยเหรออุ้ยตีหัวได้เลยครับงั้นตีหัวเลยแล้วกันฮึบโอเคโอเคโอเค โอเคตีหัวตีหัวมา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 ตีหัวโอ้โห โอ้โหสบายเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยผมลืมโอ้โหผมลืมครับดาบอันเนี้ยดาบ part ที่แล้วที่ผมบิดคุณผู้ชมอ่ะไอ้ดาบ volcano อ่ะดาบไฟ <laughs> ลืมจริงนะเนี่ย ยิงยิงโอเคเดี๋ยวขอเคลียร์บอสตัวนี้ก่อนละกันโอเค โอเค โอเค <laughs> ตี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 เรียบร้อยโอเค สุดยอดครับ เดี๋ยวกลับไปครับดาบไฟก่อนคุณผู้ชม <laughs> ลืมครับจริงนะเนี่ยเฮ้ยฮึบมา มา มาครับดาบไฟครับ นี่ฮึม โอเค damage 50ว่ะเอาวะเอาวะมาแทนดาบผึ้งเลย off หน่อยไหม off หน่อยก็ดีนะ เรียบร้อย legendary โอเคเปิดถุงบอสเลยแล้วกัน อุ้ย accessory นี้โอ้ยมันเป็นของสายอะไรไม่รู้อะแต่ว่า <laughs> มันใช้ได้ดีกับดาบแล้วนะ เอาใส่แทนเลยเดี๋ยวโอ้โห accessory เป็นแต่ของดีๆเฮ้ยเอ้ยต้องหา มุรามาสะมาเป้าหมายเดียวคือมุรามาสะถ้าได้ปุ๊บออกเลย ลบเกมทิ้งเลยกูได้อะ ตีตีตีดาบไฟแม่งฟันโคตรเร็วอะคุณผู้ชม <laughs> ปกติดาบนี้มันจะฟันช้ามากเลยแต่ผม off อุ้ยได้แล้วผม off อันนี้ไงmelee speed ปึ๊บหลบไปหลบไปมามึงสักหน่อยไหมล่ะฮะสักหน่อยไหมล่ะคิดว่าอยู่ข้างในกำแพงแล้วกูจะตีไม่ได้เหรอนี่หัวระเบิดไปดิฮึบโอ้ยเจ็บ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 เปิดครับโอ้โห กูเหลือจะเชื่อ กูลงไปตั้งลึกแม่งเอ้ย ดีนะกลับขึ้นมาข้างบนก่อนเพราะมันเหลือกล่องอยู่ไม่กี่อันไงกูกลับเลยครับกูกลับเลยโอ้โห ร้อยครับสำหรับบอสโครงกระดูกเราก็จัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำสุดยอดดาบที่ดีที่สุด ตอน ยังไม่เข้า hard mode กัน นั่นคือนี่ครับ ทูเอ้ยไม่ใช่ทูไนท์เอทครับ สิ่งที่เราขาดก็คือดาบของ biome ปีศาจใช่ไหมอ่ะ1 2 3โอเคเดี๋ยวดาบ biome ปีศาจเนี่ย เราพอไหม เอาดาบอะไรดีดาบนี้ละกันโอเค เรียบร้อยครับแล้วเราก็จะไป craft ที่แท่นบูชายัญกันนะซึ่งมันอยู่ biome crimson โอ้แล้วแม่งไกลชิบหายเลยชิบหายเอ้ยก็ craft ครับ Two Knight Edge oh my god ดาบเทพดาบเทพ ไปบวกเลยครับ นี่คือดาบที่ขึ้นชื่อแบบมัน OP เกินไปอ่ะเกินไปที่จะอยู่ใน ก่อน hard mode อ่ะคือมันโกงจริงคุณผู้ชมเดี๋ยวผมโชว์ให้คุณผู้ชมดูว่ามันโกงจะไหนเดี๋ยว off ให้มันเป็น legendary ไปเลย เพราะว่าดาบนี้บอกเลยใช้อีกยาวอ่ะใช้ได้ยันบอสเหล็กเลยมั้งโอเคสุดยอดสุดยอดมา เดี๋ยวเราจะไป craft สิ่งหนึ่งที่จำเป็นสำหรับสาย melee ก็ไม่ค่อยจำเป็นมากแต่ว่าก็จำเป็นอยู่อ่ะ อยู่ไหนเอ่ย NPC คนป่า อยู่นี่โอเคเดี๋ยวผมจะซื้อ สิ่งหนึ่งนะก็คือสิ่งนี้ครับมันเป็นเครื่องทำยามันเป็นยาคุณผู้ชมสมุนไพรเลยยาบ้าเฮโรอีนยาบ้ายาเสพติดดิเอาใกล้ๆกับ เอาตรงนี้แล้วกันนี่ครับเราจะมาทำขวดยาพิษกันมันจะมีผลสำหรับสาย melee นะทั้ง melee ทั้ง แส้ ครับมา ความโกงของมันคือ กินไปเนี่ยมันจะ กินไปสิเวลาโจมตีเนี่ยมันจะ นี่เป็นไง ติดสถานะพิษมันก็ไม่ได้มีแค่เอฟเฟกต์พิษนะมันมี ทั้งลดเกราะทั้งอะไรอะไฟคำสาปนู่นนี่นั่นเยอะเลยแต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยก็น่าจะมีแค่พิษละมั้งที่ทำได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ ก็จำผิดก็ขอโทษด้วยครับเป้าหมายต่อไปเราคือบอส Wall of Flesh ครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงของขนาดนี้แล้วบอสอ่ะมันไม่เหลืออะไรหรอกจริงๆสาย melee อ่ะคือมันโหดที่สุดแล้ว <laughs> สายนี้มันโหดที่สุดแล้วคุณผู้ชม accessory เนี่ยก็ เอ้ยแบทแบน accessory เนี่ยเอา มือนี้มาแล้วกันลูกโป่งคงไม่ได้ใช้หรอกเนาะ โอเคถึงแล้วครับ เรียกมาเลย buff ยาพร้อมเตรียมตัวมาครับมาครับ เราต้องตีมือมันก่อนเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บดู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 คุณผู้ชมดูดูดูเลือดดูเลือด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แหละครับสาย melee สาย melee ที่คุณผู้ชม เรียกร้องกันดูดิดูความโกงของมัน นี่บอสนะ นี่บอสนะเนี่ย ดูดิดูดิ เนี่ยตายแล้วเนี่ย ตายแล้ว เรียบร้อย <laughs> กูบอกเลยดาบนี้แม่งเหี้ยดาบนี้แม่งโคตรเหี้ยโอ้โหโอ้ยแหลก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 มันกำลังโหลดเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อตกใจนึกว่านึกว่าผีเสื้อทองอุ้ยแหลกเลยอ่ะอุ้ยแหลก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  ได้อีกสักตัวไหมไกด์เกิดยังเอาอีกสักตัวไหมฟาร์มแม่งเลยแล้วกันเรียบร้อย hard mode แล้วนะครับ อีกสักตัวทันไหมไกด์กูเกิดยัง ไกด์กูยังไม่เกิด ว่าจะฟาร์มอีกสักตัวสักหน่อยดาบนี่แบบมันเหี้ยเกินอ่ะมันเหี้ยเกินจริงๆคุณผู้ชม